ลูกออกไปใหญ่แล้ว วัดเขาวัด
ต้องบอกคุณเจ็ด คนดันเราบ่ลุก คนดันสองร้อย
ปิดไป
นั่นน่ะลืมเลยเห็นบ่ เรียบร้อยบ่
กำลัง กินเนี่ยนะครับผู้ว่ากินบ่ กำลังพอดีเหรอครับ
หอมเลย
ถ้าเข้าไป
ต้ม
ทุกอย่าง ฟังก์ชันเยอะมาก เรื่อง นะ โอ้โห ถ้าเป็นผมนะ เห็นเทวทัตไหม ตกนรกอยู่เลยนะ หลวงตา ที่พูดใครเข้าไปแล้ว นะ มันมีของพิเศษนะ ที่จะหลอกล่อเรา โอ้ทิพย์ตาทิพย์อะไรเต็มเลย อย่าเข้าไปนี่ ส่วนมากจะได้ของปลอม
หมอ หมอพื้นบ้านหมอชนบทหรืออะไรเนี่ยหมออะไรเขาจะมา วันเนี้ย ฮะ เขาจะมารักษานวดรักษาด้วย นะ อะไรประมาณเนี้ยเขาอยากมีส่วนร่วมมั้ง มา วันนี้ หลบ ลหนึ่งสองสามสี่ ห้า ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายนะ วันนี้ วันที่ สิบสาม นะ สิบสาม ตุลาคมนะ ปลายฝนต้นหนาวนะ สุขภาพ ก็ ระมัดระวังเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะเป็นช่วงฤดูต่อฤดูต่อฤดูนะ นะ เพื่อนเรา ก็ ทำชาปนกิจเสร็จไปเมื่อวานนี้เนาะ ก็เหลือคนที่ยังไม่ตาย ต้องยุ่งยากกันต่อไป นะ ต้องเผากันจนวันสุดท้ายนั่นแหละ ถ้าตายพร้อมกันก็คงไม่มีคนเผากันนะนะ เพราะฉะนั้น นะ ญาติทั้งหลาย ที่มาอยู่ วันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ก็ต้อนรับแม่ชีอีกห้าท่านอีกห้าคน บวชวันนี้สู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ การบวชการภาวนาการพูดให้ฟังเนี่ย มันยังชิบใจเลยนะ จำไว้ นะ ภาวนาเนี่ย นะ มันเป็นเรื่องของจิตของใจ ของความเห็น อ่า อ่ามันเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลของตัวและบุคคลคนนั้น นะ อ่ะ ส่วนเหตุผล อ่า ถ้ามาถกกันเรื่องเหตุผล มันก็ไม่จบไม่สิ้นเพราะทุกคนก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง แค่มองไปคนละมุมคนละทาง นะ เหมือนเลขเก้ากับเลขหกเนี่ยยืนอยู่คนละฝั่ง นะ คนนี้บอกเก้าคนอยู่ฝั่งหนึ่งบอกหก นะ อันนี้ แค่เป็น คำพูดเป็นโวหารเป็นเหตุเป็นผลที่พูดกันเนี่ยเป็นสมมติ แต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันบ้าได้ ในความเห็น เป็นมิจฉาทิฏฐิได้ นะ ถ้าภาวนา เข้าไปสู่ในจุดใดจุดหนึ่ง นะ มันจะมีอะไรหลายอย่างมากกว่า ที่เราฟังเราเป็นเขาเรียกว่าสภาวะ นะ อ่าเห็นไหม บางคนก็ไปเห็นเปรตเห็นผีเห็นเทวดาเห็นพรหมเห็น พญานาค เห็นโน่นเห็นนี่ ก็ไปยึดเอาก็เป็นจริงเป็นจังขึ้นมา เห็นไหม นี่เรียกว่าความลึกล้ำลึกลับ นะ ของเรื่องจิต นะ โดยเฉพาะนักภาวนาที่ หวังพ้นทุกข์มันก็จะผ่านทางเรื่องสภาวะพวกนี้ นะ ส่วนเหตุผลที่เราเถียงกันก็เป็นเรื่องของโลก นะ จำไว้ แต่เราก็ต้องอาศัยโลกเหมือนเราอาศัยกายเนี่ยถ้าเราไม่มีกายเราก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นการเนี่ยการที่จะมีร่างกายอยู่มีลมหายใจอยู่มีธาตุสี่มีขันธ์อยู่นี่แหละเป็นเครื่องไม้เครื่องมือจริงไหม อ่าต้องอาศัยพวกนี้อยู่ อ่าเพราะฉะนั้นโลกธรรมนะ เห็นไหม มันก็ย่อมอยู่ด้วยกันกิเลสตัณหา อ่าเห็นไหม มันก็อยู่ด้วยกันกับมันหลวงตาขึ้นว่าผู้รู้กับผู้หลงก็อยู่ด้วยกันบัณฑิตกับคนพาลมันก็อยู่ด้วยกัน นั่นเองมันเป็นธรรมคู่นะ เรายังไม่ถึงความเป็นกลางเราก็ต้องเห็นเราก็ต้องอาศัย นะ เห็นไหม เหมือนเราเนี่ยอาศัยทุกข์ เรียนรู้แจ้งในทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์ จริงไหม อ่าถ้าบุคคลใดคิดว่า อ่าสบายปฏิบัติธรรมและสบาย นะ <laughs> ผิดแล้ว ใครเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราการเห็นธรรมการทุกข์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ความลำบาก ทุกข์ที่ว่าเนี่ยเกิดจากภายในเวทนาในเวทนานะ ทุกข์ทางกายเนี่ยทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บทุกข์จากอากาศภายนอกร้อนหนาวอ่า แต่ทุกข์ภายในเรียกว่าทุกขสัจจะเนี่ยเกิดจากจิตเกิดจากมโนกรรมล้วนๆฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการจะเข้าไปถึงมโนกรรมเข้าไปถึงจิตถึงใจ ก็ย่อมอาศัยสมาธินะอาศัยองค์ภาวนา เพราะฉะนั้นการขัดใจ นะการฝืนใจนะ นี่คือการเข้าไปหาทุกข์ แต่เรากลับไม่ชอบ เห็นไหมแต่อยากพ้นทุกข์มันก็เป็นเรื่องประหลาดอยู่ ฮะ ทุกข์ เข้าไม่ถึงทุกข์เราจะไปรู้เหตุของทุกข์มันเป็นไปไม่ได้ ฮะ พระพุทธเจ้าก็พูดก็สอนอริยสัจสี่ อ่า ไม่ว่าพระอริยเจ้าที่ไหนองค์ไหนสมัยไหนก็ตาม อ่ะ ต้องเข้าหาทุกข์ให้ได้ เข้าไปรู้แจ้งก็ไปเห็นทุกข์เห็นเหตุของทุกข์และก็ดับเหตุของทุกข์นั้นซะ นั่นเรียกว่านิโรธนิโรธะนิโรธนะ อ่ะแล้วค่อยจะรู้แจ้งว่านี่คือหนทางเลยเรียกว่ามรรค เรียกว่ามรรคทั้งมรรคทั้งผล รู้แจ้งไม่สงสัยในทางนี้ อ่ะ นั่นเรียกว่าอริยสัจสี่ อ่ะเพราะฉะนั้นนักภาวนานักปฏิบัติเพื่ออยากพ้นทุกข์ อ่ะ แต่รังเกียจทุกข์อ่ะ ไม่เอา เนี่ยนะ จะเอาความสะดวกสบายก็เชิญ นะ ก็อยู่กันอย่างเงี้ย นะเผากันตายเล่นๆไปเรื่อยๆนะ นะเพราะฉะนั้น ผู้หวังพ้นทุกข์จริงๆอ่ะต้องเข้าถึงทุกข์ เข้าใจไหม อ่า แล้วก็รู้แจ้งในเหตุของทุกข์ว่าเหตุของทุกข์นั้นสมุทัยนั่นแหละคือ ความปรุงแต่ง หรือเรียกว่าสังขาราจิตตสังขารอนิจจาวัตสังขารา อนิจจาอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง วัตตะนะ เห็นไหม อ่าไม่มีที่สิ้นสุด สังขารากับสังขาร สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่จริงนั่นแหละไม่เที่ยงความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันปรุงไปได้ทุกภพทุกชาติการสร้างภพสร้างชาติเกิดจากความคิดปรุงแต่งนี่แหละนี่แหละคือสมุทัย อ่าจริงไหม อ่าการปรุงนี่แหละคืออุปทาน ฮะ ถ้าเราไม่ตัดกระแสหรือตัดเหตุของการปรุงคือตัดกระแสแห่งอุปาทานแล้วมันก็ไม่มีภพเห็นไหมในปฏิจจสมุปบาท ไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีชรามรณะ เห็นไหม นี่คือการเกิดตัดกระแสการเกิดในทางปรมัตถธรรมที่เรียกว่าทางธรรมภาษาธรรมกับภาษาคนมันแตกต่างกัน ภาษาคนต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ภาษาธรรม เรียกว่าไม่มีไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อ่ะ อ่ะล้วนเห็นเป็นอนิจจัง อ่า เป็นนามไม่ใช่รูป ฮะ แต่ภาษาคนเป็นวัตถุธาตุ อ่ะเป็นรูป ฮะ เรียกว่าต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย นะ แต่ภาษาธรรมเนี่ยเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาภพชาตินี้ อ่าคิดดีก็เป็นชาติของกุศลอ่า อ่าคิดไม่ดีก็เป็นชาติเป็นภพเป็นชาติของอกุศล มีสองอย่างแค่นี้ นะ เมื่อเราเห็นเหตุ เห็นแจ้งในเหตุจริงๆเราก็จะเกิดกระแส ความเห็น ว่าการเกิดนี่แหละคือทุกข์คือเหตุของทุกข์ นะ เพราะฉะนั้นจะดับทุกข์ต้องดับที่เหตุ นะ เห็นไหมเหตุปัจจโยนะอารัมมนาปัจจโยอธิปติปัจจโยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเหตุของทุกข์ยังมีอยู่นะ ก็ไม่มีทางนะ ที่ทุกข์จะไม่ไม่มีมันก็ต้องมีอยู่ เพราะมีเหตุย่อมมีผลถ้าดับเหตุแล้วผลก็ไม่มีนะ อ่ามาเอาไปทางไม่จีเลย อ่า อ่าเพราะฉะนั้นอ่า อ่าพวกเราทั้งหลาย อ่ะ เราต้องอาศัย สติปัญญา อาศัยพละห้าอินทรีย์ห้าอาศัยทุกอย่างที่พระพุทธเจ้า ทิ้งไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่า คือคำสอนอันประเสริฐนี้นะ เรียกว่า พวกเราทุกคนนะ ไม่ได้สนใจเรื่องโลกอีกนะถึงจะอยู่ในโลกเรารู้แจ้งในโลกเราไม่ได้ทิ้งโลกแต่เราไม่ติดโลกนะ เรารู้แจ้งในโลกนะ เราก็จะพ้นออกจากโลกนะเข้าใจไหม อ่า
หลวงตาครับคำถามจากพตอเทียนครับ การปฏิบัติธรรมได้ดีจำเป็นต้องอ่านพระไตรปิฎกให้จบก่อนหรือไม่ครับ
ถ้าเราจะพูดเราไม่มีวันจบหรอกนะเพราะไตรปิฎกมันเกิดทีหลังนะ ถ้าจะพูดถึงนะ และพระอรหันต์เกิดขึ้นเป็นร้อยๆพันๆแล้วยังไม่มีพระไตรปิฎกแล้วมันจำเป็นไหมล่ะ ฮะ ถ้าเรามองในพระไตรปิฎกเอาตัวพระไตรปิฎกอะแก้พระไตรปิฎก ฮะ เพราะพระไตรปิฎกก็เขียนไว้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ปัญจวัคคีย์ก็ตรัสรู้ก็ยังไม่มีพระไตรปิฎก มันก็แก้ตัวเองในตัวของมันอยู่แล้ว ฮะ จริงไหมล่ะ กว่าจะ มีพระไตรปิฎกบันทึกเกิดขึ้นก็สี่ร้อยกว่าปีหลังจากพุทธปรินิพพานแล้ว จริงไหม แล้วเราจะไปสงสัยว่า พระไตรปิฎกมีอะไรอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปรู้หมดก็ได้ นะ ก็จับเอาแค่พระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติเราก็ฝึกอานาปานสติก็จบแล้วไม่ต้องไปรู้ชื่อของพวกนั้นมากมายก็ได้ จริงไหมล่ะ ฮะ
หลวงตาครับอ่าคาคาถาสวดห้ามบาปเคราะห์ มันห้ามได้จริงหรือไม่ครับ
ห้ามได้ถ้าสวดบอกว่ากูจะไม่ทำชั่วไม่ทำชั่ว ฮะ กูจะละความชั่วทำแต่ความดีนั่นแหละ คือคาถาจริงไหม ถ้าไปท่องอยู่ยังทำชั่วอยู่มันจะเกิดประโยชน์อะไรอ่ะ ฮะ เพราะกรรมคือการกระทำอ่ะ ฮะปากปากมือถือสากปากถือศีลเนี่ยกูมีศีลห้าแต่ก็ทำผิดศีลอยู่เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรล่ะ จริงไหมล่ะ ฮะแล้วมาถามทำไมฮะ จริงไหม เออ อ่ะ คาถาไปท่องท่องท่องเขาให้มีสตินะท่องอ่ะอ่ะแต่ท่องแล้วกูมีคาถาแล้วกูยังไปลักขโมยเขายังไป อ่าอ่าเข้าไปสู่อบายมุขในความเสื่อมอยู่มันจะเกิดมันจะไปไปป้องกันอะไรได้ ไม่มีอะไรป้องกันเราได้เท่าสติเราหรอก เพราะฉะนั้นฝึกสติเจริญสตินะ มีสติก็มีปัญญาอ่ะ อ่ะ จำไว้ อ่ะ ทุกวันนี้ อ่าเราไม่ค่อยใช้สติเราใช้อารมณ์มากกว่าเห็นไหม อ่า อย่าลืมนะ อ่าเพราะความรักตัวเองเห็นไหม มันจึงได้ทำสงครามกัน อ่าเห็นไหม มาแต่คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่นี่ตายเป็นเบื่อแล้วเห็นไหม เพราะเกิดมาในชุมชนอย่างนั้นจริงไหมล่ะว่าเป็นกรรมเนี่ย
หลวงตาเขาเขารักษาศาสนาเขานะครับ
ใช่ แต่รักษาศาสนาแล้วไปทำลายศาสนาอื่นมันรักษายังไง จริงไหมล่ะ ถ้าเรารักตัวเราเราก็ต้องรักคนอื่นด้วยสิรักษาตัวเองก็รักษาคนอื่นด้วย จริงไหมอย่าลืมว่าศาสนาคือคนนะไม่ใช่ไปบังคับให้เขามานับถือเราจริงไหม อ่า นี่คือไอ นี่จะไปหาไม่รู้ว่ากูไอเป็นเหมือนกัน นะ ตอนนี้นะ ฟ้าแจ่มใสนะ มีแดดมีอะไรนะแต่จะร้อนหน่อยนะตอนนี้พอเขาจะเกี่ยวข้าว ถ้าภาษาอีสานบอกว่าเกี่ยวเขาดอ ฮะ ถ้าไปพูดว่าเข้าดอเนี่ยโอ้โห นะ คนไทยก็จะหาว่าลามก อ่ะ ฝรั่งก็จะว่าดอเนี่ยคืออะไรล่ะ ฮะ ประตูเห็นไหม อ่ะเหมือนบอกว่าให้ไปเปิดวินโดว์ไปเปิดหน้าต่างก็ไหม จริงไหม เป็นเรื่องของภาษา นะ จะเข้าดอเนี่ยภาษาอีสานว่าเข้าที่เกี่ยวก่อนคืออายุสั้น คำว่าดอ ฮะ ถ้าดอภาษาใต้ก็หัวดออย่างนี้ฮะเห็นไหมมันเป็นภาษาเราก็จะหาว่าลามก ภาษาอีสานดอเนี่ยคือหมายถึงอายุสั้น เข้าดอนะ เข้าดอ เกี่ยวเข้าดอ เข้างัน เข้างันเข้างันหมายถึงเข้าอายุยืนเข้าอายุถ้าเข้าดอเนี่ยเกี่ยวก่อน มันจะมีอายุยาวมันจะเกี่ยวพอดีกันพอเข้าดอเสร็จพวกนั้นก็แก่พอดีเขาเกี่ยวต่ออย่างเงี้ยคนโบราณจะเป็นอย่างนั้นมีเข้าอายุ บางทีเดือนกว่าๆก็ เก็บเกี่ยวได้แล้ว เข้างันก็หมายถึง สองเดือนกว่าๆก็เกี่ยวนะนี่เห็นไหม ภาษาเป็นเรื่องของภาษา อ่ะ จะไปหาว่า เห็นคนอีสานเรียกลูกหลานบักหำน้อยว่ามันหำมันน้อยนั่นนะ บางทีนะอย่าเข้าใจผิดนะ หำเนี่ยหมายถึงเป็นภาษา ที่เรียกน่ารัก ลูกหลานนะนะหำน้อย ถ้าเรียกผู้หญิงก็อีนางอีนางน้อย อีหนูถ้าภาษาไทยนะถ้าภาษาอีสานก็อีนางน้อย ฮะ ถ้าเด็กน่ารักก็จะว่าโอ้เป็นตาสร้างเนาะ เห็นไหมจะตรงกันข้ามภาษาอีสานบอกเป็นตาสร้างหมายถึงน่ารักเห็นไหมไม่เป็นเรื่องของภาษา ฮะ เออเพราะฉะนั้น ภาษานี่มันต่างกันแม้ พวกเราจะเอามาผสมผสานกันภาษาไทยอย่างคำว่าเจริญเจริญเนี่ยเป็นภาษาเขมรคำแปลว่ามากๆเห็นไหมเจริญเจริญ นะ ไม่ใช่บาลีนะเจริญเนี่ยแปลว่ามากๆเป็นของเขมรนะ เป็นภาษาเขมรเจริญเจริญอ่ะนะ เพราะฉะนั้น การสื่อสารด้านภาษา เหมือนบาลีเนี่ยสังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่งไม่ใช่ร่างกายนะ สังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่ง เดรัจฉานแปลว่าขวาง สัตว์แปลว่าข้อง นะ สัตว์โลกทั้งหลายนี่หมายถึงเทวดาด้วยนะ ในสามสิบเอ็ดภพเรียกว่าสัตว์ พระพุทธเจ้าเรียกว่าสัตว์โลกทั้งหลายหมายถึงสามสิบเอ็ดภพแปลว่าคล้องอยู่ สัตว์แปลว่าคล้องนะเพราะฉะนั้น เราจะเข้าใจเรื่องภาษาได้ดีไหม ถ้าเราแปลเพี้ยนแปลแปลผิดไปแล้วมันจะยุ่ง เหมือนกับหลวงตาคำว่าไม่จริงอย่างเงี้ย ถ้าภาษาบาลีเรียกว่าอนิจจัง อ่ะ แต่ภาษาไทยบอกไม่เที่ยง แต่หลวงตาบอกภาษาแบบหลวงตาบอกไม่จริง ถ้าจริงมันต้องเที่ยงสิ จริงไหม อ่า อ่าความไม่เที่ยงอะไรคือความไม่จริงจริงไหมก็อันเดียวกันน่ะเราพูดง่ายๆอ่ามาแต่ภาษาบาลีภาษาอ่าอ่าชาวมคธภาษาอินเดียเขาจะเรียกว่าอนิจจัง นะเห็นไหม อ่าภาษาไทยก็ไม่จริง ไม่เที่ยง นะ หลวงพ่อก็เลยหลวงตาก็เลยบอกไม่จริง มันอันเดียวกัน นะ จำไว้เราพูดภาษาง่ายๆแปลให้ฟังเพราะถ้ากูจะพูดบาลีเนี่ยโอ้นะฟังกันไม่รู้เรื่องอันนี้แปลมาให้ฟังแล้วนะ
หลวงตาที่หลวงตาเทศว่า ละดีละชั่วนี่มีคนเขาถามมาอยู่ว่าไม่ให้ทำความดีเหรอหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ทำ คำว่าละดีละชั่วเนี่ยเราต้องทำความดีก่อน เพื่อจะละความชั่วจริงไหม ที่ที่จริงทำดีนั่นแหละคือการละชั่วในตัวของมันมันเป็นภาษา จริงไหม ถ้าปากเราบอกทำความดีแต่ทำดีทำดีแต่เราทำชั่วอยู่มันไม่ใช่ทำดีหรอก การทำความดีนี่แหละคือการละความชั่ว จริงไหม แต่หมายถึงว่าเมื่อเราทำดีมากๆมากๆมากๆเข้าจริงไหมเราก็จะไปติดดีไง ทำดีกับมันมันไม่เห็นดีกับกูเลยกูจะทำไปทำไมเอาไปอีกแล้ว จริงไหม ฮะ เออ อันนั้นความดีกลายเป็นพิษเป็นยาพิษแล้วนั่นนะนะเห็นไหม เออ เพราะฉะนั้น พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมเห็นเหตุของการเกิดระหว่างกุศลและอกุศลจริงไหม อ่าผลสุดท้ายท่านก็ละทั้งดีหรือไม่ดีนั่นเอง นะ อ่าละทำทั้งสองฝ่าย เพราะเห็นโทษของความไม่เที่ยงของความดีหรือไม่ดี ในการเกิดความดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นเศรษฐีก็ทุกข์อยู่ดีเห็นไหมพอเขาไปเห็นเหตุของสมุทัยแล้วท่านก็ละทิ้งหมดเห็นไหม เอาทั้งไม่เอาทั้งดีและไม่ดีเห็นไหม อ่า อ่าเหมือนเราตอนแรกเราต้องอาศัยเรือข้ามน้ำจริงไหมล่ะ อ่ะพอข้ามไปเสร็จแล้วเราก็ไม่แบกเรือไปด้วยเลยหนักเนาะ จริงไหม เออเราก็ละวางไว้ตรงแต่ไม่ต้องทำลายเรือก็ได้ก็เอาไว้ฝั่งนั่นแหละจริงไหม อ่า นั่นแหละคือการละการวางไม่ใช่ไปปละละเลยนะ อ่าถ้าไม่มีไม่ทำดีเลยเราก็ทำไม่ได้หรอกนะเราก็ต้องทำดีทำดีเพื่อจะอ่าอ่าทำลายความไม่ดีนะเอามาเพิ่มพูนขึ้นมาเนาะเพราะว่านั้นอ่าเป็นการกระทำมากกว่าจึงหลวงตา หลวงตาทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่ไม่ได้สอนคนให้ทานนะได้มาหลวงตาก็แจกจ่ายออกไปในตามอัตภาพนะเออฮะ อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุตาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุ